นะครับคุณผู้ชมต้นชมพู่เขาดูแลประคบประหงมกันอย่างดีครับมีนั่งร้านปีนขึ้นไปเก็บลูกได้แล้วก็ส่งลงมาแบบนี้ข้างล่างไม่ให้ผลกระเทือนหรือว่าช้ำเลยครับตอนนี้นะครับการพัฒนาคุณภาพควบคุมคุณภาพของชมพู่เพชรสายรุ้งที่เพชรบุรีกำลังเป็นเรื่องสำคัญที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเนี่ยนะครับกำลังส่งเสริมทั้งนะครับเข้าไปให้ความรู้แนะนำชาวสวนที่ปลูกชมพู่เพชรแบบนี้อยู่แล้วปลูกยังไงทำยังไงนะครับในการไปขอขึ้นทะเบียน GI ให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับรวมถึงพื้นที่อื่นที่ยังไม่ได้ปลูกแล้วก็ชาวสวนที่นั่นถ้าอยากจะปลูกต้องทำยังไงด้วยอย่างตอนนี้การควบคุมให้ได้มาตรฐานนะครับคุณผู้ชมก็มีการสงวนพื้นที่ปลูกตามเกณฑ์ของ GI นะครับว่าถ้าพืช GI จะต้องปลูกในพื้นที่เฉพาะของจังหวัดนั้นๆด้วยครับก็เป็นการสงวนพื้นที่ไว้ที่อื่นจะได้ไม่มาปลูกแข่งกันได้ครับ
ค่ะสำหรับชมพู่เพชรสายรุ้งนี่นะคะก็มีถิ่นกำเนิดในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะมีคุณค่าความสำคัญในด้านวัฒนธรรมแล้วนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องขององค์ความรู้นะคะคุณจนนายการปลูกชมพู่เพชรสายรุ้งนี่ไม่ใช่แค่ปลูกแล้วเขาจะให้ดอกออกผลมานะคะต้องมีวิธีการดูแลที่เฉพาะเจาะจงนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถทำรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นการพัฒนาชมพู่เพชรสายรุ้งเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานหรือว่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า
ครับ
GI เนี่ยจะส่งผลดีในทุกๆด้านเลยนะคะและเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยนะคะเพราะว่าในพื้นที่อื่นๆถึงจะปลูกชมพู่สายพันธุ์เดียวกันแต่ก็ไม่สามารถที่จะเคลมหรือว่าอ้างได้นะคะว่าเป็นชมพู่เพชรสายรุ้งค่ะ
ซึ่ง GI ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับ สิ่งที่จะได้ GI ได้เนี่ยมันจะต้องมีลักษณะเด่นที่เป็นคุณลักษณะเฉพาะของสถานที่นั้นๆมีความมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพการผลิต แล้วก็เชื่อมโยงกับภูมิศาสตร์ในจุดบริเวณที่มีการผลิตนั้นนะครับ ก็จะทำให้สินค้าเนี้ยจะได้รับการยอมรับ ก็จะส่งผลถึงเรื่องของราคา ซึ่งจริงๆแล้วชมพู่เพชรสายรุ้งเนี่ยราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าตัวตราสัญลักษณ์ GI ณ ตอนนี้ ถ้าจะให้ใช้ได้ถูกต้องเนี่ยต้องผ่านกระบวนการที่เรากำลังดำเนิน
เป็นผลดีกับเกษตรกรชาวเพชรบุรีในระยะยาวนะครับ ก็ยังคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับในเมื่อชมพู่เพชรเนี่ยมีราคาสูงขนาดนี้ ก็ดูเกษตรกรรายใหม่นะพวกเด็กๆตัวเนี้ยเขามีรายได้จากการทำสวนชมพู่เนี่ยยังไม่ทันครึ่งปีนะครับได้กันคนละ 2-3 แสนแล้วนะครับ อันนี้ก็อยากเชิญชวนนะครับว่า เกษตรกรท่านใดสนใจ จะปลูกชมพู่เพชร สายรุ้งแต่ว่าต้องอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา
ค่ะดิฉันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะคุณชนนายทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเขาสำรวจนะคะพบว่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะมีเกษตรกรเนี่ยปลูกชมพู่สายพันธุ์นี้อยู่
ครับ
ประมาณ 129 ครัวเรือนเท่านั้นนะคะคิดเป็นพื้นที่ปลูก 254 ไร่เฉลี่ยแล้วครอบครัวหนึ่งนะคะก็จะปลูกอยู่ประมาณสักไร่กว่าๆนะคะแล้วก็ได้ผลผลิตรวมนะคะประมาณ 370 ตันในปี 2564 ที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่าทางการเงินการค้าเนี่ยประมาณ 75 ล้านบาทไม่น้อยนะคะคุณเจนนัย
ครับผมแต่ว่าพื้นที่ในการปลูกยังถือว่ายังมีน้อยอยู่นะครับแบบนี้ตลาดยังต้องการผลผลิตที่ได้ก็ไม่เพียงพอนะครับใครที่จะปลูกแต่ว่าต้องอยู่เฉพาะในจังหวัดเพชรบุรีด้วยก็ลองติดต่อเข้าไปจะได้มีพื้นที่ทำเงินกันเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ